เอาแบบนี้ของเรา
ตาต้นดิ ตาต้นเด้อ
เออ
ตาต้น ตาต้น ดูตาต้นนะแม่ ดูตาต้น ดูตาต้น ดูตาต้นแม่ ต้นแม่
ตอนไหนตอนไหนตอน
เอาตอนมันตาดูมึงให้ตัวแม่
ตัวตอน เกี่ยวกันเหรอตอน
ตอนนี้ ต้องจะกินแล้วนี่
ตอนกันกับ
ตอนไปกิน
เขาจะเขาตัวบ่
ไปเลยลอยมาหรือตา
เอาล่ะมากินมาไปกินแล้ว
เอาน้ำมาหรือตา
นี่บ่ได้
ปู่บ่เห็นได้นั่นน้ำอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่น้
นี่ไหม
ำบ่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยากกินแล้ว
กินเลยบ้า
กินอะไรก็ไปกิน
ต้องตาตัวสวยเลย
เขาเดียว